อยากจะเป็น จุลเศรษฐี อยากจะเป็น มหาเศรษฐี อยากจะเป็น บรมเศรษฐี อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา อยากจะเป็น จุลเศรษฐี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ออกแบบชีวิตชีวิตของเราทุกคนคุณสามารถออกแบบเองได้จะให้เป็นเช่นไรทั้งในชาติปัจจุบันและในชาติต่อๆไปคุณสามารถออกแบบเองได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับ
ค่ะ
วันนี้คุณสายใจวรีและผมวีระสุภะดำเนินรายการครับ
ค่ะและในทุกๆสัปดาห์นะคะเราจะได้มาร่วมกันเปิดบันทึกหน้าสำคัญของประวัติศาสตร์ชีวิตเรื่องราวการสร้างบารมีของแขกรับเชิญที่ได้มาออกรายการของเรานั้นก็มากันหลากหลายทุกวงการอาชีพเลยแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะมาเป็นต้นบุญต้นแบบและที่สำคัญจะมอบกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะอย่างที่ทางรายการเน้นย้ำคุณผู้ชมอยู่เสมอเลยนะคะว่าทุกท่านนั้นคือสถาปนิกผู้ออกแบบชีวิตตัวจริงค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับต้องบอกว่าถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เยาว์วัยเลยทีเดียวนะครับได้มีการมีโอกาสนะครับมาเป็นอาสาสมัครนะครับกับคุณแม่เนี่ยนะครับตั้งแต่ยังเด็กๆเลยทีเดียวครับแล้วก็มีโอกาสได้บวชนะครับในภาคฤดูร้อนนะครับแล้วก็ต่อมาก็ถูกปลูกฝังมาเรื่อยๆนี่นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ธรรมะนะครับได้ใกล้ชิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับในโอกาสที่ได้มาต้อนรับก่อนที่ท่านจะเข้าไปสอนสมาธินะครับก็ยังประกาศก้องวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับว่าผมจะบวชตลอดชีวิตนะครับและในบัดนี้นะครับท่านก็ได้บวชนะครับ
ค่ะ อืม
ตอนหลังจากที่ได้ ประโยค 9 ด้วยนะครับประเรียนธรรม 9 ประโยคในปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับขอต้อนรับนะครับทุกท่านพบกับพระมหาธไนศวรรย์นิรันตชโยนะครับนมัสการครับ
นมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอความเมตตาพระอาจารย์ค่ะได้เล่าประวัติชีวิตนะคะภูมิลำเนาเดิมของพระอาจารย์อยู่ที่ไหนอย่างไรแล้วก็วัยเยาว์เนี่ยมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนามากน้อยขนาดไหนบ้างเจ้าคะ
เจริญพรครับ เจริญพรครับ ผมเกิดใน ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ โดยที่ในวัยเด็กนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็พาเข้าวัดอยู่ทุกอาทิตย์เลยครับ แล้วก็ได้มีโอกาส
อืม
ได้รับบุญต่างๆของในวัดนะครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นบุญที่ได้เป็นอาสาสมัครโภชนาการ
อ๋อ
อืม
ก็คือมีหน้าที่ในการเตรียมภัตตาหารเพื่อให้แจกสาธุชนนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีบุญที่ได้ ต้อนรับหลวงพ่อครับ
อืม
อืมก็เรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็น กัลยาณมิตรให้ตั้งแต่เด็กๆเลยอย่างนั้นน่ะนะคะ
ใช่เลยครับ ใช่ครับ
ได้มาทุกอาทิตย์ไหมครับ
อืม
ทุกอาทิตย์เลยครับ
ทุกอาทิตย์เลย
ใช่
โอ
อืม้ คือมาตอนนั้นเราก็ได้เจอเพื่อนฝูง
เพราะอยู่ใกล้
ที่เป็นอาสาสมัครด้วยกันมันก็สนุกอย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ สนุกครับเจอเพื่อนแบบว่ามีทั้งรุ่นเดียวกันอนุบาลด้วยกัน
ค่ะ
ๆอ๋อ
แล้วก็เจอรุ่นแบบเป็นพี่ๆมัธยมบ้างหรือว่าเป็น
ครับ
อืม
รุ่นพี่รุ่นพ่อก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
เริ่มมานี้ตอน เรียนปอะไรครับประถมที่เท่าไหร่ฮะหรืออนุบาลเลย
ประมาณน่าจะช่วงประถมต้นๆครับ
ประถมต้น
อืมก็มาแล้ว
มาแล้ว
ๆแล้วบวชภาคฤดูร้อนกี่ครั้งอะครับพระอาจารย์
ค่ะ
บวช2ครั้งครับ
สองครั้ง
ครั้งแรกชั้นไหนคะ
ครั้งแรกประมาณช่วงป.4 ป.5 ครับ
ป.4 ป .5
อ๋อ ก็11ประมาณ10 11ปีใช่ไหมอายุ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอจบประถม6ก็เข้าโครงการหน่อแก้วเปรียญธรรมเลย
ใช่ครับ
อันนี้ตัดสินใจเองหรือว่ายังไงครับ
คือต้องเข้าใจว่าตอนที่เราได้ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยครับ
ครับ
มันมีความอยากบวชมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อย่างเช่นเวลาเราอยู่โรงเรียนนะครับเขา
อืม
ค่ะ
จะถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ครับ อ่า
อย่างนี้นะครับทุกคนก็จะเขียนว่าอยากเป็นหมอ
ค่ะ
อืม
อยากเป็นพยาบาล
อืม
ครับ
อยากเป็นทหารแต่มีคนคนหนึ่งเขาได้เขียนแตกต่างไปก็คือผม
ค่ะ
เขียนว่าอยากเป็นพระ
โอ้โห
แสดงว่าคุณครูก็ต้องถามแหละทำไมถึงอยากเป็นพระเหมือนกับ
ใช่ครับเป็นคำทุกคนถามหมดเลยครับ
ค่ะแล้วพระอาจารย์ตอบยังไงคะณตอนนั้นในความเป็นเด็กตอนนั้นน่ะค่ะ
ความเป็นเด็กก็ ตอนนั้นเราไม่มีเหตุผล เราแค่ว่าอยากเป็นเพราะว่าเราถูกปลูกฝังมาอย่างเงี้ยครับ
อื
พอเห็นพระท่านดีพอเห็นพระท่านน่าเลื่อมใสแล้วเราอยากเป็นบ้างอย่างเงี้ยครับ
ม ค่ะ
โอ
พระอาจารย์คิดว่าเกี่ยวข้องกับสถาบันครอบครัวไหมเจ้าคะเพราะว่าอาจจะโยมพ่อโยมแม่พาพระอาจารย์เนี่ยมาวัดตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วได้เห็นบรรยากาศในวัดได้เจอพระอาจารย์พระอาจารย์คิดว่ามีส่วนไหมเจ้าคะ
้
เรียกได้ว่ามีส่วน 100% เลยครับ
อื
ครับ
เพราะต้องอาศัยท่านทั้งหลายอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่
ม ค่ะ
แล้วก็ต้องอาศัยทาง ญาติโยมทั้งหลายที่มาเข้าวัด
ค่ะ
ครับ
คือทำให้ผมได้เห็นบรรยากาศอาศัยอาสาสมัครทุกคนที่ ตั้งใจทำงานร่วมมือด้วยกัน
อืม
ครับ
ตอนเป็นเด็กผมเห็นผมอาจจะมองว่าเฉยๆ
อืม
บางคนก็ช่วยรักษาบรรยากาศถือป้าย
ค่ะ
บอกว่าให้อย่าเสียงดังในขณะนั่งธรรมะนะ
ครับ
หรือว่ามีคนช่วยจับพระทหารมีคนต้อนรับหลวงพ่อหรือทุกบุญเนี่ยครับเราเห็นมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
อื
อืม
มันคือความสามัคคีไม่ใช่ของคนแค่คนเดียว
ม ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ของคนหลักร้อยแต่เป็นของคนหลักพันซึ่งอย่างเงี้ยหาข้างนอกไม่ได้เลย
อืม
แต่การที่พระอาจารย์จะตอบไปว่าอยากเป็นพระนั่นหมายความว่าเด็กทุกคนน่ะต้องมีไอดอลของตัวเองเพราะอยากจะเป็นแบบคนนี้แบบคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
อย่างพระอาจารย์เองเนี่ยอยากเป็นพระเนี่ยมีพระอาจารย์ไอดอลอยู่ในตัวอยู่ในใจหรือเปล่าครับ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยแต่
เห็นพระ
อืม
ขอเป็นภาพรวมๆว่าในอนาคตเราเนี่ยจะต้องเป็นพระหนึ่งในนั้น
รวมๆครับ ใช่ ใช่ครับเพราะว่าคุ้นภาพที่ว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยมีพระเยอะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วพอเราเข้าวัดพระธรรมกายบ่อยแล้วมีโอกาสไปวัดอื่นบ้างไม่คุ้นเลยครับ
อ
เพราะว่าพืระ
ม
อืม
อาจจะไม่ได้เยอะเท่า
อื
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มก็เริ่มต้นเนี่ยที่แรกเลยก็คือวัดพระธรรมกายด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ที่โยมพ่อโยมแม่พามานะ
แล้ว
ใช่ครับ
คะ
บรรยากาศที่ตอนที่ได้ไป มีโอกาสต้อนรับหลวงพ่อครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยเด็กทุกคน alert ครับเพราะทุกคนอยากเจอหลวงพ่อ
ฮะ
ทีเนี้ยครับปกติเวลาเขาจะต้อนรับเนี่ยเขาจะตั้งแถว2แถวเ
ครับ
ค่ะ
ป็นหญิง1แถวชาย1แถวเรียงตามความสูงครับ
ครับ อืม
แล้วพอต้อนรับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ชุดครึ่งแรกก็คือชุดที่ตัวเล็กไปถึงกลางๆเนี่ยจะได้ไปต้อนรับหลวงพ่อ
ค่ะ
ชุดที่เหลือต้องยืนรอแต่ว่าผมอะตัวสูงสุด
อืม
<laughs> ผมตัวใหญ่
โอ้โฮ ตัวสูง
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยครับก็อยากไปบ้าง
ครับ
ก็ต้องแอบพี่เลี้ยงเข้าไปต้องแอบวิ่งไปด้วย
อื
อ๋อ
เพื่อไปพนมมือกับหลวงพ่อครับ
ม
ครับ
หลวงพ่อจะถามคำถามหนึ่งเสมอ
อืม
ครับ
ซึ่งเป็นณตอนนั้นเราไม่เข้าใจเลยว่า ถามทำไม
ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องตอบว่าผมจะบวชตลอดชีวิตครับท่านถามว่า
อืม
อืม
ใครจะบวชตลอดชีวิตบ้าง
ค่ะ
อืม
เด็กทุกคนก็ต้องตอบว่าผมจะบวชตลอดชีวิตครับ
อืม
ครับ
เป็นคำที่เราไม่เข้าใจเลย
ค่ะแต่
อืม
เป็นคำใช่ครับ
ก็พูดทุกครั้งเวลาที่คุณครูไม่ใหญ่ถาม
ใช่ครับ
อืม
ครับ
เวลาเราตอบแล้วเราก็ รู้สึก ลังเลเอ๊ะถ้าเราตอบไปแล้วเนี่ยทำไม่ได้มันจะเป็นยังไง
อืม
อา
นะอย่างเงี้ยเพราะเรา
อ๋อ
ปฏิญาณตนต่อหลวงพ่อแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ครั้งเดียวแต่ทุกสัปดาห์เลยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
แล้ววันที่เราได้มีโอกาสได้บวช จะเป็นภาคฤดูร้อนหรือว่าก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมีความรู้สึกยังไงสำหรับตัวเราเองว่าเนี่ยจากที่เราเคยลั่นวาจากับหลวงพ่อไว้แล้วในวันนี้เราได้มีโอกาสบวชเป็นสามเณรแล้ว
ครับ
เหมือนกับเป็นเริ่มต้นจุดเริ่มต้นหรือว่าขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับตอนนั้นเรารู้สึกความรู้สึกของตัวเองเป็นยังไงบ้างครับ
บวชครั้งแรก ได้มาเจอ การฝึกอบรมแบบใหม่
ครับ
ต้องเข้าใจว่าตอนเด็กๆนะครับเราก็เข้าโครงการที่อาจจะยังไม่ได้บวช
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นยุวะแคมป์หรือว่า
ฮะ
Super Kid Camp อย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ครับเป็นการอบรมแบบเด็กกับ ทั่วไปแต่ว่าพอมาโครงการบวชนะครับบทฝึกมันต่างกัน
ครับ
ค่ะ
อืม
มันฝึกให้เด็กธรรมดาเป็นสามเณรที่โยมกราบไหว้
ครับ
ทำให้บท
อืม
โอ้
ฝึกระยะสั้น20กว่าวันหรือเกือบ1เดือนนะครับมันต้องเข้มข้น
ครับ
ค่ะ
มากๆทุกอย่างมันจะการหันหมดเลยครับ วันก่อนบวชเราอาจจะนอนดึกตื่นสายแต่พอมาบวชแล้วต้องนอน4
ครับ
ทุ่มก็ต้องตื่นตี 4:30
อื
โอ
มัน้เปี้ยงเดียวครับมันกระทันหันเลย
ม
ครับ
ค่ะ
ต้องมาอยู่กับเพื่อนๆด้วยกันจากไหนก็ไม่รู้
ค่ะ
ต้องมาทำวัดเช้าต้องมาท่องบทสวดมนต์
อืม
ครับ
ต้องมารับบุญต่างๆต้องฝึกอยู่กับหมู่คณะ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยครับซึ่งณตอนนั้นมันเรื่องแรกครับมันภาษาเด็กครับมันทุกข์ทรมานมากๆเลย
อา
โอ้โฮ
แล้วกี่สัปดาห์กี่วันเจ้าคะถึงจะเฮ้ยเราอยู่ได้แล้วสบายถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เราต้องทำ
ปรับตัวได้
ปรับตัวเนี่ยใช้เวลา
ประมาณ 4-5 วันครับ
อุ๊ย 4-5
4-5 โอ้โฮไง
5วัน
วันน้อยมากเจ้าค่ะหลวงพี่เพราะฉะนั้นไม่ยากเกินไปสำหรับทุกๆคน
โอ้โฮ เพราะเพื่อนๆเขาทำได้เราก็ทำได้
ใช่ครับ
อ๋อ
ในความรู้สึกของเด็กๆนะครับ
ใช่ ถ้าทำไม่ได้อายเขา
อืม
อ
อา
อายเพื่อน
า
เพราะฉะนั้นเชื่อแน่ว่าทุกคนทำได้ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
คะถ้าหลวงพี่ทำได้เนาะ
และในวันที่เราได้เข้าพิธีบรรพชาเนี่ยครับโยมพ่อโยมแม่ปลื้มปิติยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ก็น้ำตาไหลครับ
น้ำตาไหลเลย
ใช่
อืม
ทั้งสองท่านเลย
เราก็สะอื้นสะอื้นไม่รู้จะร้องดีไหมร้องแหล่ไม่
อืม
ครับ
ร้องแหล่ครับเราก็มันก็ปลื้มเพราะว่าก่อนที่จะบวชมันต้องขอขมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เหมือนว่าความผิดทุกอย่างที่เราเคยทำมาตั้งแต่เล็กครับ
อืม
มันได้โอกาสมาปลดปล่อยกันตอนนี้ครับ
อืม
อื
ผมว่าเป็นการขอขมาเป็นพิธีที่ดีมากๆเลย
ม และ
อืม
ทำให้เหมือนว่าทุกคนได้ คลายความกังวลก่อน
ค่ะ
คลายกังวลก่อนบวชสามเณรอย่างเงี้ยครับทำให้การบวชมันบริสุทธิ์บริบูรณ์มากขึ้นเหมือนกันครับ
ครับแล้วในช่วงระยะเวลาที่เราเข้าอบรมวันแรกจนถึงวันบวชเนี่ยเราไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอโยมพ่อโยมแม่ด้วย
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับก็หลายวัน
ค่ะ
ถึงได้เจอกันด้วยนะครับเรามีโอกาสได้ขอขมาก็เลยมีความปลื้มปิติ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้ว
ถามนิดหนึ่งพระอาจารย์เป็น มีพี่น้องกี่คนเจ้าคะ
ลูกคนเดียวครับ
ลูกคนเดียวด้วย
คนเดียวด้วย
ใช่ครับ
โอ้ แล้วท่านเป็นยังไงฮะท่าน แบบมีความสนับสนุนในการที่จะให้พระอาจารย์ได้บวชเลยใช่ไหมครับ
สนับสนุนมากครับก็ตั้งแต่
ครับ
อืม
พาเข้าวัดนะครับ
อ
ก็ได้
ืม
อืม
พาฝึกนั่งสมาธิตั้งแต่เด็ก
โอ
ต้อนปกติวันอาทิตย์มาทุกอาทิตย์เนี่ยครับเราจะเห็นไอดอลคือพ่อกับแม่
ค่ะ
แม่จะนั่งซ้ายพ่อจะนั่งขวานั่ง
ครับ
อืม
ปูเสื่อตรงหน้ารัตนบัลลังก์
อ
อืืม
มไม่มีที่จะสะกิด
ใช่เรานั่งตรงกลาง
ลูกพระ
อืม
ใช่
กลับไปเรียนเถอะอะไรไม่มีนะคะ
<laughs>
ไม่มีเลยครับ
ไม่มี
โอ้โฮสุดยอด
ก็
ท่านก็
มาก
ต้องพานั่งสมาธิ
ตั้งใจ
ๆอืม
ทุกอาทิตย์นะครับตอนเด็กอะครับด้วยความที่เราเป็นเด็กการ
ครับ
ค่ะ
จะให้มานั่งนิ่งๆเนี่ยครับมัน ทรมานอีกแล้ว
โอ
ค่ะ
เหมือ้นกันแต่เราก็ต้องฝึกไปช่วงแรกๆครับ
ครับ
ตอนนั้นเรา ด้วยความเป็นเด็กเราก็คิดว่าองค์พระอยู่กลางท้องอยากเห็นองค์พระก็ต้องก้มมองท้อง
อ๋อ
บางทีก็นั่งไปมองท้องไป
อ๋อ
ค่ะ <chuckles>
เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับหาองค์พระอยู่ไหนไม่เห็นเจอเลย
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยครับแล้วก็พอนั่งเรื่อยๆเข้าอาจจะมีแอบหนีเข้าห้องน้ำบ้าง
ครับ
แอบหนีไปเดินเล่นบ้างอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งด้วยความเป็นเด็กนั่งแล้วมันไม่คิดอะไรครับ
ค่ะ อืม
ครับ
มันนั่งแล้วเหมือนมีการตกศูนย์
อ
อื
ประสื
ม
ม
บการณ์ตอนเด็กเกิดง่ายมากครับ
ค่ะ
อาจจะมีอาการนั่งเวียงนั่งรู้สึกเบี่ยงไปเบี่ยงมาบ้างนั่งแล้วตกศูนย์บ้างนั่งแล้วตัวเบาตัวลอยบ้างอย่างนี้ครับปกติ
ครับ โอ้
ซึ่งตอนนั้น
ก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกดี
อ
รู้สึกดีครับ
ในการที่เราจะเข้ามาวัดปฏิบัติธรรม
า
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องบอกว่ามีประสบการณ์ทั้งประสบการณ์ที่บอกว่าทุกข์ทรมานกับประสบการณ์ที่มีความสุขจากการปฏิบัติธรรม
<chuckles> ค่ะ
อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ ตัดสินใจที่จะ หลังจากจบประถม6แล้ว ไม่ไปเรียนประถมไม่ไปเรียนมัธยมต่อ
มัธยมแล้ว
เข้ามาสู่โครงการหน่อแก้วเปรียญธรรมครับ
ครับ
ค่ะ
คือตอนแรกครับโยมแม่ชวน
ครับ
สั้นๆเลยว่าลูกอยากบวชเรียนไหม
อื
อื
ครับ
ม
ม
ผมก็บอกว่าผมขอเวลาคิด1วัน
ค่ะ
หนึ่งวันโห
แต่จริงๆแล้วผมไม่คิดอะไรเลย <laughs> ผมก็แค่นั่งเล่นไปทั้งวันพอถามวันต่อไปลูกจะบวชตลอดเอ้ยลูกจะบวช
ค่ะ อา
บทเรียนไหม
เรียนไหม
ครับ
ผมก็บอกว่าบวชเรียนครับบวชคือพูดโดยที่ไม่คิดอะไรครับ
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะเรามองว่าการที่เราจะตอบมัธยม
ค่ะ
ครับ
เราได้มีโอกาสไปโรงเรียนต่างๆเราเห็นว่าสังคมมัน ไม่เหมือนที่วัดเลยครับ
อืม
อืม
คือตาม
เช่นอะไรบ้างคะพระอาจารย์
ใช่คือ เช่น มีการพูดคำหยาบ
ครับ
อืม
ที่มากกว่าเดิม เริ่มมีการพาไปสังสรรค์
ครับ
อืม
พูดง่ายคือศีลข้อ5ไม่ครบเลย
ครับ
ครับซึ่งตอนเป็นประถมเนี่ยเรายังอยู่โรงเรียนที่บอกว่าพาเข้าวัดบ่อย
อืม ค่ะ
ครับ
พาเข้าวัดบ่อยก็คือโรงเรียนพุทธฟ้าวิทยาเป็นโรงเรียนที่พามาวัดตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ทำให้คุ้นกับการ
อืม
การสร้างบารมีครับแต่พอเรา
ค่ะ
อืม
พอเข้าสู่มัธยมเนี่ยโรงเรียนที่จะเป็นอย่างเงี้ยหายากมากๆก็เลย
ครับ
โอ้โฮ
ตัดสินใจเราบวชดีกว่า
ต้องบอกว่าพระอาจารย์บุญเยอะมากๆที่มีโอกาสเหมือนกับ
อ๋อ ครับอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี
ใช่ค่ะแวดล้อมที่ดีแล้วก็สอนตัวเองได้ตั้งแต่ ยังเด็กๆอยู่นะคะ
ครับ
ครับทีนี้พอเข้ามาในโครงการแล้วเนี่ยหน่อแก้วเปรียญธรรมก็เป็นที่ทราบกันดีว่าคือบวชเรียนแล้วก็มีโอกาสที่จะบวชไปจนถึงพระอาจารย์จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ บทฝึกต่างๆที่ต้อง พระอาจารย์อยากจะบอกน้องๆรุ่นเยาวชนต่างๆที่จะเตรียมตัวเนี่ย
ค่ะ
ต้องมีอะไรบ้างที่เราจะต้อง เตรียมทั้งกายวาจาแล้วก็ใจต่างๆนะครับมีกิจวัตรกิจกรรมอะไรที่เรา จะต้องทำ
ค่ะ
ด้วยความเบิกบานเนี่ยครับ
ก็คือเด็กทุกคนที่อยากมาบวชเรียนนะครับเด็กดีอย่างหนึ่งครับเท่าที่สังเกตมาตั้งแต่เป็นพี่เลี้ยงเณรตอนนี้นะครับ คือเด็กเขาจะหาความสุขใกล้ตัวได้ง่าย
ค่ะ
ครับ
การที่เขามาบวชเรียนอย่างเงี้ยครับแป๊บๆหนึ่งเขาจะได้เพื่อนแล้ว
อื
อืม
แป๊บๆหนึ่งเขาจะเริ่มหากิจกรรมทำกันเองแล้ว
ม ครับ
อืม
แป๊บๆหนึ่งเนี่ยครับใบไม้ใบหนึ่งก้อนหินสักอันหนึ่งทำก็ทำเป็นของเล่นได้เหมือนกัน
โอ้โฮใช่ๆ
อืม
นะครับการที่มาบวชเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆครับเพราะว่าเราจะได้ฝึกหาความสุขใกล้ตัวแล้วพอมีเรื่องกิจวัตรต่างๆเนี่ยครับกิจวัตรต่างๆก็เป็นไปเพื่อการสร้างบารมี
ครับ
อีกอย่างครับพี่เลี้ยงท่านก็หาบทฝึกที่เหมาะกับเด็กก่อน
อื
ค่ะ
ครับที่ให้เด็กพอเข้าใจง่ายๆอย่างเช่นการให้ได้เรียนรู้เรื่องของนรกสวรรค์
ม
อืม
ครับ
อาจเป็นเรื่องเบสิกพื้นฐานที่ชาวพุทธต้องรู้ก่อน
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราปลูกฝังเรื่องนี้ได้ครับเด็กๆก็จะใช่เขาจะเริ่มเชื่อ
ให้เขาเชื่อ
อืม
พอเด็กเชื่อมันก็จะสอนได้ง่ายครับพอเริ่มสอนเรื่องลึกมากขึ้นเด็กจะเข้าใจง่าย
ครับ
นี่แหละ
ครับแล้วเรื่องกิจวัตรกิจกรรมก็ต้องดูแลตัวเองได้
ใช่ครับ
อืม
ต้องเรียกว่าไม่ได้มานั่งป้อนข้าวกันแล้วใช่ไหมครับ
คุณสมบัติ
ต้องทานข้าวเองต้องซักผ้าซักผ่อน
เบื้องต้นต้องดูแลตัวเองได้
ใช่เขาจะถามใช่เขาจะ
อะไรอย่างงี้ดูแลเครื่องนอน
ค่ะ
ถามก่อนที่จะสมัครเลยครับ
ค่ะ
ครับ
ถามชัวร์ว่า ซักผ้าเป็นไหม
อืม
ครับ
ถ้า มีการทะเลาะวิวาทกันจะแก้ปัญหายังไง
อื
อืม
หรือว่าถ้าต้องมาอยู่กับโยมพ่อโยมแม่เป็นเวลานาน
ม
ได้ไหม
ครับ
คือถาม make sure ก่อนว่าเนี่ยเราไหวไหม
อ๋อ ค่ะ อ
ครับ
อย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมาเข้าอารมณ์จริงๆอะครับ
ืม
ก็อาจจะไม่เป็นตามนั้น
ใช่ไหมคะอะอย่างข้อแรกอย่างเงี้ยพระอาจารย์อย่างเด็กทั่วไป
ไม่ปกติเลย ครับ
อะสมมุติประมาณแค่10ขวบอะไรอย่างเงี้ยเชื่อแน่แต่ละครอบครัวลูกๆอาจจะไม่เคยซักผ้า
ใช่
แต่สมมุติถ้าบอกว่า ไม่เคยซักครับแต่สามารถฝึกได้อย่างงี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
เนี่ยต้องบอก
ใช่เลย
อืม
ไว้ก่อนเพราะว่าเด็กๆหลายคนเลยพ่อแม่ทำให้
ใช่
นะคะอย่างงี้ยังพอได้นะคะ
ครับ
อืม
พระอาจารย์แล้วตอนที่เข้ามา เริ่มต้นเนี่ยนะครับของหน่อแก้วเปรียญธรรมเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือจะต้องทรงปาฏิโมกข์ให้ได้
อ๋อส่งไวยากรณ์
ทรงบาลีไวยากรณ์
ครับผม
ของพระอาจารย์นี้ใช้เวลานานเท่าไหร่แล้วก็ วันสู่ความสำเร็จเนี่ยมีเทคนิควิธีการยังไงที่ทำให้พวกเราได้ร่วมอนุโมทนาครับ
การท่องก็ต้องบอกว่าใช้เวลาประมาณปีกว่าๆครับ
ค่ะ
เพราะท่องตั้งแต่เป็นเณรปี1ไปถึงเณรปี2ทีนี้ครับหลักการก็
ปีกว่า
ง่ายๆครับหลักการเหมือนการนั่งสมาธิเลยครับ มีสติมีสบายมีสม่ำเสมอมีสังเกต
อืม ครับ
คือสติคือจดจ่อกับการท่อง
ครับ
สบายคือไม่กดดันตัวเองมากเกินไป สม่ำเสมอก็คือการท่องบ่อยๆโดยใช่ครับต้องบ่อยๆไม่ละทิ้ง
ทุกวัน
ค่ะ
เออ
แล้วก็สังเกตก็คือเราสังเกตว่าตรงไหนที่เราท่องไม่ได้หาวิธีท่องยังไงให้มันท่องได้เป็นต้นอย่างเงี้ยครับ
อื
อืมใช้หลักการปฏิบัติธรรมที่หลวงพ่อสอนเลยเอามาใช้
ม
ครับผมได้ทุกอย่างเลยครับ
อ๋อ ครับเพราะเห็นพระสามเณรที่จะเดินทางไปฉันหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องมีคู่กายประจ
อืม
ครับ
ำแล้วพอพระอาจารย์ได้ ทรง ไวยากรณ์ได้แล้วเห็นว่าได้รับดวงแก้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดวงแก้วชื่อเต็มว่าอะไรนะฮะ
ดวงแก้วเกียรติยศ ซึ่งมาด้วยเกียรติศักดิ์ของลูกผู้ชาย
โอ้ได้รับกับหลวงพ่อธรรมชโยด้วย
ค่ะ
ใช่ครับเป็นดวงแก้วที่
อืม
ไทยได้มาคือปลื้มมากๆครับ
ครับ
เพราะว่าสำหรับเด็กวัย
อืม
12-13 14 คนหนึ่งการที่จะมานั่งท่องหนังสือ เกือบ300หน้า
ค่ะ
รวดเดียวมันเป็นอะไรที่ฟังแล้วเหมือนเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย
อ
ครับ
แต่เมื่ออาศัยธรรมะของหลวงพ่อแล้วอะครับมันกลับทำได้อย่างนั้นได้อย่างงงๆได้อย่างน่าอัศจรรย์อย่างนี้เลยครับ
ืม ค่ะและณตอนนั้นคุณครูไม่ใหญ่ท่านได้มีคำพูดอะไรถึงลูกเณรบ้างไหมเจ้าคะ
อืม
ตอนที่รับ
จำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ <laughs> แล้วตอนท่องนี้ต้องไปแอบท่องพิเศษไหมครับต้องไปอยู่ตามเสาไฟตอนดึกๆหรือตอนเช้ามืดอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
อ๋อจำไม่ได้นะคะ
อ๋อนี่ก็เป็นความสนุกของสามเณรครับเวลาแบบว่าอยากแข่งกันว่าใครจะท่องได้ไกลกว่ากัน
อ
อื
ื
ม
ถ้าเราไม่อยากให้คู่แข่งรู้
ม
ครับ
ก็ต้องแอบท่องครับ
ต้องแอบท่อง
ค่ะ
แอบท่องเนียนๆอย่างเงี้ยแล้วพอวันต่อมาตอนเช้ามาเฮ้ยทำไมนายท่องได้ไกลกว่าเราอะอย่างเงี้ยครับ
โอ้
ก็
ไกลกว่า
เป็นความสนุกสนานในการศึกษาพระบาลีครับ
แต่นั่นก็คือว่าเป็นสิ่งที่หลวงพ่อท่านเห็นการไกลมากๆที่ให้ สามเณรได้ทรงไวยากรณ์
ครับ
ก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านั้นได้นำมาใช้จนกระทั่งพระอาจารย์สอบได้ประโยค9ถูกต้องไหมครับ
จริงครับ การที่เรามีบาลีไวยากรณ์นะครับจากประสบการณ์ตรงนะครับจะทำให้การเรียนบาลีทุกปท ง่ายขึ้น
ครับ
ครึ่งหนึ่งเลยครับ
อ
อืื
ม
ใครที่อาจจะท่องมาอย่างเช่นหลวงพี่นะครับ
ม
ครับ
ค่ะ
ท่องไวยากรณ์มาทรงได้จริงแต่ว่าไม่เข้าใจ
อืม
ทำให้เราก็เรียนบาลีลำบากทุกปีเลย
ค่ะ
ครับ
ครับผมเพราะว่าอาจท่องได้แต่ไม่เข้าใจ
แล้วถ้าเวลาที่ไม่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะพระ
ครับ
ครับ
อาจารย์ไปทำความเข้าใจจากตรงไหนได้คะมีพระพี่เลี้ยง คอยแนะนำหรือพระเพื่อนหรือยังไงบ้างเจ้าคะ
มีพระอาจารย์แล้วก็มีพี่เนที่ท่านเรียนเก่งๆ
อ
ไป
ื
อ๋อ
ถามท่านท่านก็จะบอกให้ครับ
ม ค่ะ
ครับ
ประมาณนี้เลย
นี่ประโยค1
อืม
2สอบผ่านเลยทีเดียวไหมครับ
ทีเดียวครับ
โอ
แล้วป้ ระโยค3ก็ผ่าน
ใช่ครับ
ในปีต่อไป
ค่ะ
ได้รับพัดตอนปีปเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้น
ประโยค3
ประโยค3 ประมาณ15ครับ
15
อายุ 15
ก็ได้มีโอกาสไปเข้าพิธีรับพัดด้วย
ครับ
เป็นยังไงครับรู้สึกว่าปลื้มปิติไหมฮะ
บรรยากาศ
บรรยากาศก็คึกคักดีครับ
ยังเด็กๆอยู่เลยแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าประโยค3เนี่ยคนผ่านยังเยอะอยู่
ครับ
ค่ะ
มันมีความ อบอุ่นเพราะเรามีเพื่อนที่เขาเรียนด้วยกันไม่ใช่แค่ในวัดเราแต่มา
อืม ค่ะ
ครับ
ทั่วประเทศนะครับ
แต่
มาเห็นกันใช่
บางวัดนี่ก็เขาได้ประโยค3กันก็อายุเยอะแล้วก็มีใช่ไหมฮะแต่เราอายุแค่15แล้วเราได้รู้สึก
ครับผม
แล้วบอกโยมพ่อโยมแม่ท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
ปลื้มปิติไหมฮะ
ท่านก็ดีใจครับเพราะว่า
ความสำเร็จ
เคยบอกท่านไปว่า ถ้า ผม ลงไวยากรณ์ได้แล้ว
ครับ
อืม
ถ้าผ่านประโยค3แล้วจะไม่สึกแล้วนะ
อ๋อ
เพราะ
บอกโยม
อ๋อ
ว่า
พ่อโยมแม่ไว้
มันเป็นเกณฑ์ของการบวชอุทิศชีวิตครับ
ค่ะ
ครับ
ขั้นต่ำ ลงไวยากรณ์ต้องผ่าน
ค่ะ
ประโยค 3ต้องได้
ครับ
อื
ถ้าผ่านได้แล้วคือไม่คิดสึกอีกแล้ว
ม
แล้วคำตอบของท่านคืออะไรฮะ
ไม่แล้ว ท่านก็ปลื้มครับปลื้ม
อ๋อปลื้ม
ค่ะ
มากๆเลย
อืม
ไม่เท่านั้นก็คือจาก3 4 5และ6
ครับ
ประโยค6ก็จะได้เรียกว่าเป็นพัดอะไรนะครับพระอาจารย์
เป็นพัดเหลืองด้ามดำครับ
ค่ะ
อันนั้นสิครับเหมือนว่าเป็นขั้นตอนของก่อนที่จะประโยค9เขาเรียกประโยครองหรือประโยคอะไรอย่างเงี้ยมั้ง
อ๋อเป็นปริญญาโทครับ
ปริญญาโทปริญญาโท
เรียนโท
ต้องไปรับในพระบรมมหาราชวังด้วย
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จขั้นอีกขั้นหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ครับเป็นยังไงครับบรรยากาศตอนนั้น
บรรยากาศตอนรับก็ตื่นเต้นครับไม่เคยเข้าวัดพระแก้วขนาดนี้มาก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็เข้ารับกับพระราชาครับ
ค่ะ
ครับ
มันก็สั่นๆหน่อยครับ
อืม
โอ้
ปกติเจอญาติโยมไม่สั่นหรอกครับพอเจอพระราชาสั่นเลยครับ
ครับ โอ้
ก็รับสั่นๆอย่างนี้
โอ้ครับ
แล้วก็ต้องรีบขวับแล้วก็ไปครับเพราะเป็นที่เขากำหนดไว้
ครับ
มันก็ปลื้มมากๆครับ
อืม ค่ะ
ครับ
มันปลื้ม เพราะว่ารู้สึกว่าเราโชคดี
ค่ะ
ที่ได้หมู่คณะที่ดี
ครับ
เรามาอยู่จุดนี้ได้เพราะว่าเรามีพระอาจารย์
อืม
มีคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
มีเพื่อนๆที่ตั้งใจสนับสนุนเรามา
ครับ
รวมถึงมีญาติโยมมีหลวงพ่อด้วยครับที่ท่านปลูกฝังเรามาทุกอย่างเลยทุกทิศทุกอย่าง
ครับ
ทำให้เราสามารถมาถึงวันนี้ได้รู้สึกว่าที่เราได้มานี้เนี่ยไม่ใช่เพราะเราคนเดียวเลยเราเป็นเพียงแค่
อืม
10% เท่านั้น
ค่ะ
ครับ
แต่ 90% เนี่ยครับมันมาจากทุกคนที่เราคอย ช่วยเรามาเสมอครับ
อืม ค่ะ
อยากให้พระอาจารย์เล่าบรรยากาศตอนที่มีการมุทิตาของวัดพระธรรมกายนะครับ มีพระภิกษุสามเณรที่ได้รับเรียนธรรม ต่างๆเนี่ยนะครับเดินแนวกลางแล้วมีสาธุชนอนุโมทนาเนี่ยปลื้มยังไงบ้างครับ
ก็ปลื้มที่ว่า รู้สึกว่าเรามาถูกทาง
ค่ะ
ครับ
ที่ได้มาบวช ในเส้นทางการบวชอุทิศชีวิต
ค่ะ
ครับ
ได้ศึกษาพระบาลีอย่างเดียวเลย
อ
อื
ทำ
ืม
ม
ให้คนเขา ปลื้มปีติเพราะการที่วัยรุ่นคนหนึ่งอะครับ
ครับ
ยอมตัดทางโลก เพื่อมาเรียนทางธรรมอย่างเดียวเนี่ยครับ
ค่ะ
มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆ
ครับ
อืม
เพราะเป็นเหมือนการ เอามีชีวิตมาสละเลย
ค่ะ
เพราะถ้าเป็นทางโลกเนี่ยครับถ้าสมมติว่าเผลอพลาดออกไป
อืม ครับ
ก็จะไม่มีที่ไปเลยหาที่ไปยากแต่การที่มาบวชเรียนเนี่ยครับเป็นการบวชทางธรรมอย่างเดียวเพื่อ
โอ้
ให้เป้าหมายครับมันเอนไปข้างเดียวเลยว่าจะบวชตลอดชีวิต
ครับ
อืมสาธุ
มันทำให้การยิ่งเราบวชทางนี้ด้วยได้สอบผ่านนี้ด้วยนะครับ เวลาที่เราเดินผ่านญาติโยม
ครับ
เราอยากให้ญาติโยมครับ เป็นได้อย่างเรา
อ
อื
อยากให้ทุกคนืบนโลกใบ
ม
ม
นี้ได้บวชเหมือนเรามันรู้สึกอย่างนี้จริงครับ
แต่ก่อน
ครับ
เราปลื้มมากเลยครับ
ที่ ก่อนจะมาถึงประโยค9มันก็ไม่ใช่ง่ายๆถูกต้องไหมคะพระอาจารย์
นะครับ
มันมีอุปสรรคบ้างไหมเจ้าคะหรือว่าผ่านฉลุยทุกปริญญาธรรม1 2 3 4 5 7 8 9เลยไหมคะหรือมีตกบ้างไหมคะ
มีตกครับ
อ่าพอมีตกอย่างนี้พระอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างแล้วเอากำลังใจมาจากไหนหรือมีเทคนิควิธีการยังไงว่าครั้งต่อไป
ธรรมดาเลย
เราจะต้องเอาให้ผ่านเอาให้ได้หรือมีการติวพิเศษยังไงเผื่อเป็นเคล็ดลับบอกรุ่นต่อๆไปเจ้าค่ะ
ครับผมก็คือการตกครั้งแรกคือตกประโยค6ครับ1ปีตกครั้งที่ 2คือตกประโยค8
อืม
1ปีครับ
ค่ะ
ประโยค6ครั้งแรกที่ตกเนี่ยซึมเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราตั้งเป้าว่าอยากสอบให้ได้ แบบโดยที่ไม่ตกเลย
อืม
อืม
มันว่าอยากสร้างสถิติให้กับตัวเอง
ค่ะ
แต่ที่มันตกขึ้นมาครับมันก็มีการผิดหวังซึ่งเป็นธรรมดาของโลกอยู่แล้วที่
อืม อาค่ะ
เมื่อเราไม่ได้อะไรต้องการมาผิดหวัง
ค่ะ
เราก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการฮีลใจตัวเอง ก็อาจจะแบบ
อืม <chuckles>
ไปเดินดูป่าเดินดูไม้ในกุฏิอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
สักพักมา มันก็หายน้ำตาก็หายซึม
อื
<laughs> แล้วก็มานั่งปกติแล้วก็แต่มาดูตัวเองว่าทำไมไม่ผ่าน
ม ค่ะ
ต้อง
อืม
สังเกตก่อนครับ
ต้องมาสังเกต
พลาดอะไรมาเราสังเกตว่าทำไมผ่าน
ค่ะ
อ๋อปีนี้เนี่ยเราเผลอทิ้งบาลีไปเยอะ
ค่ะ
ครับ
เราตอนนั้นเป็นช่วงอายุ17 18
ค่ะ
เป็นช่วงที่กำลังหาตัวเองครับกำลังหาบุญลับไปเรื่อย
อืม
ชอบถ่ายรูป
ค่ะ
ชอบตัดต่อวิดีโอชอบเรียนภาษาต่างประเทศ
ค่ะ
อ๋อ
เราเอาเวลาไปใช้ตอนนั้นมากเกินไป
ครับ
อืม
ทำให้บาลีเราไม่ได้เน้น
ค่ะ
ห่างไป
ครับเป็นช่วงที่ได้เรียนรู้เรื่องของความหย่อน
อื
ทีนี้ของ
อืม
ม
ประโยค8ครับ
ค่ะ
ที่ตกเพราะว่า เราคิดว่าอยากเป็นนาคหลวง
ค่ะ
ครับ
และเรากดดันตัวเองมากเกินไป ทำให้เราก็เอาเวลาทุ่มกับบาลีมากเกินไปรวมถึง เวลาที่อ่านเนี่ยใจไม่ได้สบายใจไม่ได้ น้อมไปเนี่ยเพื่อการบรรลุธรรมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือแปลไปเครียดไปแปลไปเครียดไปต้องผ่านต้องผ่านต้องผ่าน
อ
อื
ื
ม
ม
เป็นการเรียนที่ผิดวิธีมากๆเลยครับ
เพราะนั่นหมายความว่าพระอาจารย์ก็ค้นพบว่าเรามีทั้งหย่อนแล้วก็มีทั้งตึงเกิน
ค่ะ
ใช่ครับ
ไป
อืม
มันก็เลยไปไม่ถึงจุดที่สบายสักที
ใช่ครับ
ค่ะ
จนสอบผ่านนะครับเอาละครับ
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าเราต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่าการที่
ค่ะ
พลาดไป2ปีเนี่ยนะครับแล้วก็ปีที่ประสบความสำเร็จนะครับมีโอกาสได้
อืม
ไปรับ พัดอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าเป็นครั้งที่สำคัญในพระบรมมหาราชวังนั่นก็คือเปรียญธรรม9ประโยคเนี่ยนะครับแล้วก็ในพิธีบวชอุทิศชีวิตนะครับที่ผ่านมามีความปลื้มปิติสำหรับตัวเองอย่างไรแล้วทำได้ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจมุ่งหวังนะครับโยมพ่อโยมแม่บุคคลสำคัญนะครับท่านปลื้มปิติแล้วมีวัฒนธรรมอย่างไรบ้างนะครับติดตามช่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
อยากเป็นอะไรแล้วแต่ใจ ของเรา